ไม่ได้ป้า
ป่วยอยู่
ป้ามาขวิดยังป่วยอยู่ เดี๋ยวทองจัดการให้เออทองป้อนให้
ป้ามาครับ ออกทุกทีใช่ไหม
กินสักอันหนึ่ง กินสักคำสองคำเออเออเออ
กินสักคำสองคำนะป้า
เดี๋ยวเรากินไม่โอ้ไม่เอาคำไปกิน สัญญานะคำสองคำนะเออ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 
บ้างนี่ก็
โอ้ย
Happy birthday to you.
จะตุ่มจะตุ่ม
เอ้าวันเกิดใครอ่ะ
ครับ ขอบคุณครับน้องโบวี่ ขอบคุณจริงๆครับ อ๋อ
เอ้าตัดเค้กโบวี่เลย
จ้า
หอมแก้มหนึ่งที
เอานะ
เกิด
เอานะเว้ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เอานะเว้ยเฮ้ย
หนึ่งสองสาม
ทำไมไม่มีใครบอกพี่เลยวะ จูบปากเลยพี่ส้ม จูบปาก
เอาหอมแก้มทีได้ป่ะ
อ่ามา
หนึ่ง
จุบปากจุบปาก
จุบปากจุบปาก
จุบปากดีกว่า
สองสาม
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เอาเทียนออกเลย
ไปดีไปดีเอ้ย
ตั๊กวันเกิดวันนี้เหรอ
ครับใช่ครับผม
เดี๋ยววันเกิดพี่แล้วพี่บอกโบวี่
รออยู่รออยู่
สิบสี่มีนาสิบสี่มีนา
อ่ะได้ได้เลยได้เลยได้เลย
วันเกิดพี่เพิ่งผ่านมาเอง
จริงเหรอ สนใจเลยวันเกิดหนูกับพี่อ่ะ
เออมันเท่าไหร่
วันสองธันวา
เออ
เท่าไหร่
สิบ
จมน้ำอยู่เลย
วา
ไม่เห็นมีเค้กเลย
จมน้ำอยู่เลย
เอามา
มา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 
เออ
มาขยี้กันต่อมา
มา